สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องปองปายสุภูสุดครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดีช่วงค่ำครับของวันที่ 7 เดือนมิถุนายน 2565 ครับท่ามกลางฝนตกรินครับที่โกรังอุบลสายัณต์ซาวด์ 1997 ครับ นี่ครับฝนกระตกรินครับ ช่วงนี้หน้าฝนครับ ผู้ใดมีงานกะ ระวังฟ้าระวังฝนเลยนะครับเด้อส่วนทีมงานเฮาบ่มีงานนะครับเด้อช่วงนี้เงียบปิดครับผม ฝนละ ศุกร์เสาร์อาทิตย์พุ่นคงสิมีหรอกจักงาน ส่วนทีมงาน ผมก็มีอยู่งานไลฟ์นาริตาไลฟ์ครั้งที่117เนาะครับเนาะ วันนี้ที่7ได้อีก2มื้อครับจะเดินทางวันที่8ที่9พุ่นนะครับจังสิเดินทางไปบ้านพักเนาะครับเด้อ ไปตั้งเวทีซ้อมใหญ่ให้เพิ่น นะครับเนาะทุกครั้งต้องไปก่อนมื้อนึงเพื่อเพิ่นจะไปซ้อม ดนตรีซ้อมหางเครื่องซ้อมแดนเซอร์เนาะครับเนาะ นี่ครับ บ่ได้ไปไสแล้วครับเดินไปเดินมาเดินมาแล้วเดินไปอยู่นี่แหละครับอยู่หน้าบ้าน กับอยู่หน้าโกดังนี่แหละครับบ้านอยู่ใกล้ติดกันกับโกดังก็เดินไปเดินมาสะดวกสบาย และมาชมมาเบิงมา ถ่ายคลิปนะครับอยู่โกดังนี่แหละครับ บ่มีหม่องได้ถ่ายได้ถ่ายแต่อยู่หม่องนี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมครับผม นี่ครับเพราะว่าบ่มีได้ออกเวทีกันไปเวทีก็สิถ่ายนำตั้งเวทีแน่ กับทีมงานครับผม อันนี้บ่ได้มีงานกันนะถ่ายอยู่นี่โกดังนี่แหละครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกดินครับ ช่วงนี้นะครับระวังฟ้าระวังฝนนะครับเด้อทุก สุผู้ทุกคนครับ ดูแลสุขภาพน้ำแน่ครับผมช่วงนี้ฝนตกดินเนาะครับเนาะตอนนี้ก็ถ่ายกับฝนตกดินอยู่ครับตกบ่แห้งครับตกดินลินครับผม ก็ต้องถ่ายสุมือสุเวียนครับ นะครับ ก็ต้องถ่ายตาม FC สั่ง FC บอกว่าถึงจะคนดูน้อยเราก็ถ่ายทุกวันลงคลิปบ่อยๆครับผม นี่ครับ นี่ครับก็บ่ได้ไปไสเนาะก็อยู่แตะบ้านอยู่แตะโกดังก็ถ่ายอยู่โกดังแน่นะครับ แล้วสมือก็ถ่ายอยู่บ้านครับ ตอนนี้บ้านกำลังต่อเติมครับผม เพราะว่าก็ได้เงินเก็บกำมาจากได้ YouTube นี่แหละครับกับพี่น้องที่รับชมนี่แหละครับได้เงินมากก็เก็บกำมาตกแต่งบ้านนิดๆหน่อยๆครับผมตาม เงิน มื้อนี้ช่วงนี้อาจสิบ่ได้ งานบ่หลายก็บ่ค่อยได้มีเงินครับก็มีอาทิตย์ละงานก็ดีกว่าบ่มีเนาะครับเนาะ ก็สู้กันต่อไปนะครับ ก็เคียงข้างอุบลไซเอนซ่าแสงทองฟินแลนด์ไปนี่แหละครับเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เพิ่นก็มีงานมีการให้ทำอยู่นะครับเนาะ ถึงแสงทองฟินแลนด์สิปิดวงไปเพิ่นก็ยังมีงานไล่นะครับให้ทีมงานพอได้มีงานอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีกว่าบ่มีเลยครับเพราะว่ายามมีงานก็มีอยู่เนาะยามบ่มีก็อันนี้สู้ไปนำกันนี่แหละครับผม ยามบ่มีก็บ่มีนำกัน ยามมีก็มีนำกันนี่ครับ คืออุบลไซยซ่านี่ครับช่วงนี้ก็บ่มีงานก็บ่มีเหมือนกันครับถ้ามีก็มีศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับมีช่วงนี้มันเป็นช่วงเนาะครับเนาะช่วงนี้มันสิเข้าพรรษาแล้วครับเดือนกรกฎาคมก็สิเข้าพรรษาแล้วครับเนาะช่วงนี้ก็เดือนใกล้สิเข้าพรรษาเบิดบุญบั้งไฟแล้วก็ นี่ขนาดฝนจังซี่แหละครับไปงานการก็ลำบากเนาะครับเนาะไปเด่นครับฝนตกแน่ เด่นได้บ่เต็มที่นะครับคนเบิ่งมันก็งุนงิดเนาะครับเนาะ เบิ่งได้บ่เต็มที่ก็ คนเฮามันก็อยากเบิ่งเต็มที่เนาะครับเนาะนี่ฝนตกจังซี่เขาก็ ธรรมดาครับเขาบ่ค่อยพยากจัดการจัดงานมันก็แฉะเนาะครับเนาะ จัดพวกปิดวิกคือกันตัดงานมากอะฝนตกใส่ก็ลบทุนนี่แหละครับ นี่นะครับ ชีวิตคนว่าชีวิต ไอ้นักร้องชีวิตหมอร้องหมอรำนักดนตรีครับแดนเซอร์ก็เป็นสินะครับ สู้ครับ ทำหยังก็แล้วแต่ครับถ้ามีใจรักใจชอบ มันทำไปแล้วมันจะมีความสุขครับอาจจะไม่มีงานมากมายก็เฮาก็มีความสุขในการทำงานเนาะครับเนาะมันก็ม่วนตัวละครับ นี่นะครับ ก็เช่นเดิมครับผมอุบลสายสาว1997ครับ ครับอยากได้เครื่องเสียงเวทีหมอดอกหมอดำแดนเซอร์ครับนี่ครับติดต่อมาได้ที่อุบลสายสาว1997ครับผมชุดเด็กชุดหน่อยชุดใหญ่ครับจัดไปตามงบประมาณของเจ้าภาพครับบ่ว่าจะเป็นรถแห่หน่อยรถแห่ใหญ่ครับผมภาพยนตร์เล็กภาพยนตร์ใหญ่มีหมดครับจอ LED นะครับโครงทัศน์หรือแต่ เราระบบ เสียงกับระบบแสงก็มีครับ จ้างแต่ระบบแสงก็ได้ แต่ครับ มักแบบไรก็ โทรมาได้ครับหาอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์กับบริหาร โดยอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับนี่ครับรับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเด้อโทรมายามใดเพิ่นก็รับคือเก่าน่ะ ครับผมบ่ดักก็แปลเพิ่นนอนกันนั่นนะครับ ทาง LINE ทาง Facebook เพิ่นก็มีนะครับเนาะทาง YouTube ช่อง YouTube เพิ่นก็มีครับผมสำหรับอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับผม บ่ได้ไปไสมาไสกะอยู่แต่บ้านแล้วก็เดินมาเดินไปอยู่นี่แหละครับวนเวียนไปวนเวียนมากะมาถ่ายอยู่นี่ เดี๋ยวสักมื้อสุดท้ายบรรยากาศอยู่บ้านผมให้ เบิ่งเนาะครับเนาะว่าตอนนี้ตั้งแต่ก่อนเป็นจังได แต่ก่อนนี่บ่ทัน ต่อเติมบ่ทันเฮ็ดหยังพอบ่ทันมีเงินครับช่วงงานก็มีงานมีเงิน <laughs> ก็มีงานแล้วก็มี YouTube เงินเดือนจาก YouTube นำเนี่ยนิดๆหน่อยๆครับพอช่องน้อยๆ ช่องบ่ใหญ่คือเพิ่น ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปผม มาตลอดครับผมนะครับกำลังใจผมมาตลอดนะครับขอบคุณทุกคนนะครับเด้อ ให้ผู้รับชมคลิปผมเนี่ยโชคมันหมานำลำนี่รวยกันสุขผู้สุขคนทุกนะครับเด้อครับสำหรับ FC ทุกๆท่านครับผม นี่ครับ นี่นะครับกะ ทายไปบ้าน แสงทองกะทายอยู่บ้านแสงทองครับมานี่กะ ทายโกดังไปงานกะทายน้ำงานนี่นะครับ ทายการชีวิตของ เครื่องเสียงหมอดอกหมอลำนั่นสิละครับนี่ครับ ฝนตกจังซี่ ข้ามีงานกับตะเลตั้งนะครับ ตั้งให้มันแล้วพอได้เห็นงานเพิ่น เฮารับงานเพิ่นมาแล้วเฮาก็ต้องตั้ง สิฝนตกสิเล่นได้บ่เล่นได้ก็ต้องว่ากันอีกทีหนึงเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นฝนตกดินนี่ค่อยก็เล่นไปบ่เป็นหยังเล่นได้คือกันนะครับ บางเทื่อก็หาหลังคามามุงก็หาเต็นท์มาขึ้นมาครับชีวิต หน้าฝนนี่ก็ลำบากแน่ครับจังว่าเขาบ่ค่อยจัดงานในช่วงหน้าฝนจัดอยู่อาจสิบ่หลายครับมันก็นี่จังซี่แหละครับแชะ ฝนก็ตกลำบากทั้งคนจัดงาน ลำบากทั้งคนไปงานพวกหมอดอกหมอลำนักดนตรีเครื่องเสียงเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่แหละครับชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปสู้ๆกันต่อไปครับสำหรับ ชีวิตคนว่าชีวิตนักร้องชีวิตหมอดอกหมอลำครับ ชีวิตเครื่องเสียงเนาะครับเนาะ อย่างแรกก็ฝากไว้นี้นะครับเด้อกับช่อง อุบลไอ้สันซาวอุบลสายัณต์ซาวด์นะครับ สันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมจะเป็นในช่องนะครับ Facebook อะสันซาวอุบลสายัณต์ซาวด์นะครับเนาะถ้าเป็นช่อง YouTube ก็สันต์ซาวด์ ชาแนลครับผม ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ